สวัสดีครับ สวัสดีทุก ท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถมา battle ให้ดูนะฮะ ผมเองยังงงนะ ผมบอกเลยคู่นี้นะ ลูกค้าว่าต่างอะไรยังไงกันนะฮะ <laughs> คือมันละม้ายคล้ายคลึงกันจนแบบ ต้องยืนเกาหัว <laughs> ยืนงงนะฮะ อ่ะฝั่งซ้ายผมนะฮะเป็นตัว 1.9 Ultimate นะฮะปี 2021 นะฮะฝั่งขวามือผมนะเป็นตัว3.0 Ultimate ปี 22 นะฮะทั้งคู่เลขไมล์75,000 โลเท่ากันนะครับ นี่เป็นความงงนะครับ งงที่ 1 งงที่ 2 คือสีบรอนซ์เงินเหมือนกัน 3เอามาจอดเนี่ยงงแล้วนะครับอ่ะสภาพสวยบางเดิมใครสนใจคันไหนก็ เลือกเอาแล้วกันเนาะผมก็บอกไม่ถูกนะฮะอ่ะคัน 1.9 Ultimate นะฮะสนนราคา 989,000 บาทนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 16,500 นะ คันนี้ 3.0 Ultimate นะฮะเลขไมล์75,000 โลนะฮะสนนราคา 1,050,000นะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 17,500 นะ diff ค่างวดกัน 1,000 แล้วกันนะ จะได้จำง่ายๆนะฮะอ่ะ ชอบกันไหนนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาแล้วกันนะฮะมีให้เลือกนะครับ มันจริงๆมีทั้งสีขาวนะฮะก็มีคู่หนึ่งแล้วก็สีดำก็มีคู่หนึ่งนะพี่นะก็พยายามทำ battle ให้ดูนะสีขาวมีด้านหลังอีกคันหนึ่งนะครับ โฉมหน้าใหม่ๆทั้งนั้นนะฮะก็ ใครชอบคันไหนก็นะฮะสะกิดมาได้เลยนะฮะที่ 0992602443 นะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะ ดูจากผิวเผินด้านนอกนะเห็นไหมเหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตานะกระจังหน้านะฮะไม่มีความแตกต่างเลยนะเป็นคิ้ว สีบรอนซ์แล้วก็แถบโครเมียมเช่นเดียวกันนะฮะนี่ฮะมีไฟตัดหมอกหน้าเช่นเดียวกันมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเหมือนกันนะฮะ คือเหมือนเลยนะ <laughs> ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 เหมือนกันนะครับเอานะดิสเบรก4ล้อเหมือนกันนะใครสนใจก็ติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะฮะก่อนรับชมเช่นเคยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะขออนุญาตเริ่มที่ตัว 1.9 แล้วกันนะฮะอ่ะไปนะฮะ นี่ฮะ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะรถปี 21 นะฮะนี่ผิวพรรณเดิมแน่นอนอยู่แล้วนะ โครงสร้างเดิมนะฮะเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆเลยนะฮะ นี่ล้อแม็กอัลลอย two-tone นะฮะเป็นเทาปัดเงานะครับ ขอบ 18 นะฮะคันนี้ได้เป็นยางเนี่ยปี 23 นะฮะ ยางปี 23 นะ ผมจำสัปดาห์ไม่ได้นะ ปี 23 นะฮะ นี่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามานะฮะ4จุดนะลูกค้านะ นี่อีกนะแล้วก็นี่นะฮะแล้วก็ด้านนี้นะไฟตัดหมอกหน้านะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ daytime running light มีให้ครบๆจบๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปชมภายในห้องเครื่องกัน เดี๋ยวผมรีวิวเป็นคู่ไปเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่งงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายกลับไปกลับมางงแน่นอนนะอ่ะตะกี้ยางบอกไปแล้วนะของตัว 1.9 นะฮะยางปี 23 นะฮะขอบ 18 นะเป็น two-tone เช่นเดียวกันนะฮะ ของ 3.0 นะฮะก็เป็นยางปี 22 นะตรงปีเลยนะปีที่ออกรถนะได้เป็น Bridgestone นะฮะปี 22 นะดอกหนาๆลึกๆอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะเหลี่ยมสีสันผิวพรรณเนี่ยเหมือนเดะเลยนะฮะดูห้องเครื่องนะ นี่ฮะ แห้งๆ clean ๆนะรับประกันโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะฮะติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ สภาพสวยใสนะฮะห้องเครื่องโดยรวมนะฮะแห้งๆ clean ๆนะ น็อตไม่มีขยับนะลูกค้าผมบอกเลยนะถ้าไปเจาะจงรายละเอียดเนี่ยผมว่าโอ้โหน่าจะมีเกิน30นาทีนะฮะ แผ่นเพจนะฮะ ไม่ยับไม่งอไม่บูไม่บี้ไม่มีร่องรอยการตอกใหม่เนาะอ่ะมาดูของตัว 3.0 นะฮะนี่ ตัวฝาครอบเครื่องเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะ จุดแตกต่างก็จะเป็นฝาครอบเครื่องนะไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> อย่างอื่นมองแทบละไม้คล้ายคลึงกันนะฮะ ไม่ได้ทำให้ลูกค้าสับสนนะไปอย่างนี้น่าจะดีกว่านะดูแผ่นเพจนะฮะ ทั้งสองคันนะอย่างที่บอกไปนะผมรับประกันโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะออกรถไปนะถ้าไม่ตรงปกไม่ตรงตามที่พูดรับซื้อคืนเต็มราคานะ แล้วผมก็ถ่ายเรียวๆ clean ๆด้วยผมไม่ตัดต่อนะฮะไม่หลบมุมกล้องนะ บันไดข้างนี่เหมือนกันนะฮะ นี่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีเช่นเดียวกันนะฮะ หูกระจกสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันปรับและพับไฟฟ้าเหมือนกันนะ ไปกันต่อนะฮะมือเปิดนะ เป็นสีเดียวตัวรถเหมือนกันนะครับ เป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันนะ มี คิ้วนะฮะคิ้วโครเมียมจากหน้าไปท้ายเหมือนกันนะ มีราวหลังคานะครับ เหมือนกัน นะฮะ คัน 3.0 ได้พิเศษเพิ่มเติมมาคือคิ้วกันศาสตร์ประตูนะฮะก็ตัว 1.9 ไม่มีนะ เดี๋ยวไปเปิดชมภายในนะขอเปิดเป็นรีวิวอย่างนี้แล้วกันเนาะจะได้รีวิวแบบ ไม่งงไม่สับสนนะฮะได้เป็น คุมโทนมาให้นะฮะดำ ตัดน้ำตาลนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ เดี๋ยวขออนุญาตคันนี้นะดูสีเบาะนะฮะ เหมือนกันเลย นะครับสีเดียวกันนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ มาดูที่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะ นี่มีลำโพง tweeter จุดแตกต่างนะมีอะไรอีกไหม นะครับปรับ อุณหภูมิแอร์ได้เองนะฮะ คันนี้ 3.0 ไปละมา 1.9 นะฮะ นี่เหมือนกันเลยนะ มีลำโพง tweeter มีปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับจะได้ไม่งงนะ เพราะถ้า ยังไง รีวิวกลับไปกลับมาผมว่าผมก็งงลูกค้าก็งงนะบางที ไอ้คันนี้พูดตรงนี้แต่คันนี้ไม่ได้พูดนะ ดูจากท้ายนะ นี่เหมือนกันเลยไหมนะฮะ เซ็นเซอร์กะระยะถอย4จุดเหมือนกันนะฮะกล้องถอยหลังมีมาให้เหมือนกันนะฮะไฟท้ายรมดำเหมือนกันนะสปอยเลอร์ท้ายมีเหมือนกันนะเสาอากาศแบบ ครีบฉลาม shark fin เหมือนกันนะครับ เลขไมล์เท่ากันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายทีละกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้อีกที ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะฮะมีตัวprotection jam ทั้งคู่ นะ คัน 1.9 ได้ผ้ายาง 5D นะฮะลาย diamond cut สีน้ำตาลนะฮะเดินด้ายทองมาเอา นะฮะ น่าจะประมาณนี้นะฮะใครสนใจคันไหนทักมาได้นะอย่างเงี้ยฮะ สภาพสวยใส แบบไม่รู้จะรีวิวยังไงนะฮะ ได้สูสีได้คู่ขี้นะฮะก็ใคร เลือกประหยัดน้ำมันเลือก 1.9 แล้วกันนะถ้าให้ผม guideline แนะนำให้นะฮะ เลือกอัตราเร่งเอา 3.0 ไปนะแต่ Isuzu ก็เป็นแบรนด์ที่ว่าน่าจะคุ้นเคยว่า เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะฮะนะครับ นี่ออปชั่นฟังก์ชันความปลอดภัยเหมือนกันเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกนะฮะตัวกันลื่นเท่าไหร่เหมือนกันเลยนะฮะ นะครับนี่ฮะแตกต่างเครื่องยนต์แล้วกันนะฮะกับราคานะเลขไมล์ก็ดันเท่ากันอีกนะฮะไม่รู้จะรีวิวอะไรนะมาจอดคู่กันอีกนะเดี๋ยวทำ battle ให้นะก็ใครสนใจนะฮะ มีทั้งสีบรอนซ์เงินนะฮะสีขาวอย่างที่บอกนี่ จอดอยู่ซ้อนกันเดี๋ยวผมจะสลับไปคู่กันเลยนะแล้วก็เอาตัวฟอร์จูนคันนั้นออกนะฮะแล้วก็นั่นคู่ดำนะ จะได้รีวิวทีเดียว3คู่นะฮะลูกค้าจะได้เลือกเอาแล้วกันนะฮะ เนี่ยก็ คลิปเดียวก็มีนะใครสนใจก็ทักทายเข้ามาแล้วกันเนาะนะครับโอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยเนาะเผื่อผมลงคลิปใหม่นะฮะเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์ลูกค้ามีคันไหนถูกตาต้องใจนะครับจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ